โอ้โห
โอ้
โอ้โหไม่ได้แล้วเหรอลูกพี่
ย
อะไรของพวกมึงเนี่ยมาดีๆก็ไม่ได้มาให้ตกอกตกใจ
มาโอ้โหถ้าเป็นขวัญอ่อนเนี่ยอย่างนี้เสียชื่อนักรักตัวยงหมดเลยนะเนี่ย
รุ่นพี่คืนนี้ พอพี่จะพาพวกเรานี่ไปเที่ยวที่ไหนกันดี
อ่า
หรือว่า จะไปที่บ้านพี่บุญชู
ตบปากแตกเลยมึงจะบ้าเหรอไปบ้านกูได้ยังไงเล่าไอ้เนี่ยมันเอาไม่เลือกด้วยเกิดมาไปเอาเมียกูมึงจะว่ายังไง
เมียมึงเนี่ยนะนั่นมาปาร์ตี้เนี่ยนะยังหวงอีกเหรอ
เออ เมียกูเล่าเหมือนปลาตีน
จ้า
โอ้โหว่าเพื่อนในบอคบว่าเมียที่เคารพคบไม่ได้ ไอ้ปากเสียนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดนมึง เฮ้ยเฮ้ยเอางี้คืนนี้ไปเที่ยวที่ไหนดีวะอ่าว่ามาเลย เออ ฮะ
คงไปเที่ยวไหนไม่ได้แล้วล่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ทั้งหมด
วันนี้น่าสนุกจะตายวันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอะไรอะไรนะอีกทีดิ
ช้างน้อยกูหัก
อ๋อ
ช้างน้อยหัก
น้อยขาด
ฮะ ช้างน้อยหัก
โอ้ยเหี้ย จะตะโกนหาพ่อมึงละ กูก็อายคนเป็นนะเว้ยเฮ้ย
เอาแล้วหักได้ไงวะน่ะ
มึงคอยดูดิ
เฮ้ยบ้าป่ะมาดูกันตรงนี้บ้าป่ะเนี่ยฮะ
ทำยังไงหักก็ทำยังไงอ่ะ
กูจะทำยังไงเนี่ยมึงช่วยกูหน่อยไอ้ชู
นี่ตายแล้ว ของสำคัญหักซะด้วย
โอ้ยหมดอนาคต
อืมยังไงวะ
นี่แน่
โอ้ย ไอ้บ้าเนี่ยคนกำลังคิดอยู่
โอ้ขอโทษครับ
อืม